โอ้
สายซื้ออะไรมาฝากบ้าง
ซื้อขนมเค้กไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอาเหรอแล้วหมูหวาน
ไปรุ่นสองไปรุ่นสอง
โอ้โหไปกินที่
ทำที่นี่โอ้โหเอานี่มาฝาก
โอ้โหไม่มีขวดมาด้วยโอ้ย
พี่เอกดูแลเสมอ
จะดีเหรอพี่
เอกมันรู้เลยว่าใครวะ
นี่อยู่ที่จุ่มขวดนึงใหญ่กว่านี้ไอ้จุ่มแหละเออใช่ที่อยู่กล่องในกล่องอ๋อผาเหยียบเมฆเหรออ่าใช่ใช่
นี่ปฏิเสธคนเล่าด้วยกัน หยามนะเนี่ย
เอ่ออันนี้เรามาถึงห้วยชิคาโก้แล้วเพื่อจะไปช่วยชาวบ้านที่ ศพเมย ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบสองนาที
อยู่ในมือสองหมื่นกำลังมาตาม
ไปตามครับกำลังจะไปบ้านโพซอตอนนี้อยู่ทางแยก เดี๋ยวไปทางนี้กัน ตอนนี้พวกคณะทัวร์ลูกหมูกำลังไปเล็งมะละกออยู่ ไม่รู้ว่าจะได้กินดีไหม เอาไปเถอะ ถึงหน่วยพิทักษ์ป่าโพซอ บ้านโพซอครับ สภาพยานพาหนะ อันนี้ อนามัยเดี๋ยวจะเอาของลงที่อนามัย เริ่ม
ลำบากที่ผายเลยวันนี้กว่าจะมาถึง ปากมันแทบนะ กินมากินมาตลอดทาง
กินนมเด็กที่ซื้อมา
มันมืดไปหน่อยป่าวะ
อย่างเงี้ยอันนี้กระปุกละยี่สิบห้าบาทซื้อแผงแผงละยี่สิบเนี่ย
กระปุกหนึ่งได้สิบซองอันนี้สี่
แยกมายี่สิบสองก่อนแยกยี่สิบสองแล้วเหลือเท่าไหร่
กำลังแพ็กยาครับ
จอซีเดอจอซีเดอเหนือแต่คิดว่าน่าจะได้แค่นี้บ้านคิดถึง
เพราะว่าพอเราไปดอกเสร็จแล้วเราต้องพักแล้วเราต้องแจกของ
เราต้องสำรวจข้อมูล
งั้นสมมติว่านอนบ้านคิดถึง
อ่า
อ่าโอเคต่อเช้ามา กลุ่มหนึ่งจะ เดี๋ยวจะจับฉลากกันอ่ะ
กลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มหนึ่งของวันที่สองจะไปนอนเออจะไปที่บ้านอูนุใต้กับอูนุเหนือ กลุ่มเออกลุ่มสองจะไปที่จอซีเดอร์
เดินตรงนี้
จอซีเดอร์
ตรงนี้
ไม่ต้องลงมาใต้กันพี่รถไปที่จอซีเดอร์เอจอซีเดอร์เหนือ
แต่ว่าถ้าเก็บตรงใต้ได้ก็
แล้วไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มนี้พอพอถึงนี้ปั๊บก็ต้องเดินย้อนกลับสิ
ถูกต้องเดินย้อนกลับมา อันนี้คือต้นอยู่
ต่อไปด้วย
อันนี้กำลัง เดินทางออกเดินทางแล้วครับ ถ้ามีข่าวเพิ่มเติมจะส่งมาให้เป็นระยะระยะ เอ้ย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  ซาเนลถอดรองเท้าแตะก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยนั่นแหละดี สมควรแล้วที่ซื้อยี่ห้อเนี้ย
เอาครับเรากำลังขึ้นเป้ ตอนนี้เวลาอีกสิบห้านาทีถึงเที่ยง เรากำลังจะไปที่ไหนนะอสุม
บ้านกองสุม
บ้านกองสุม
จากจุดเริ่มเดินไปกองสุมก็ยี่สิบสี่กิโล
ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณครึ่งทาง
ครึ่งทาง
ก็เหลือเหลืออีกภูเขาอีกประมาณสองสามลูก
ยี่สิบสี่โลเดินไปสองโลก็เหลือแค่ยี่สิบสองโลเท่านั้น
เท่านั้นเองนะ
ขอเลี่ยงขอเลี่ยงลมหายใจก่อน
เฮ้ยกองนี้สวย
ไปก่อน อ้าวเราพักจุดที่สองบนสันเขา
เราจะทำเอฟเฟกต์
อ่าพอดีมีขยะบางอย่างทิ้งอยู่เออเราก็เก็บเก็บมากอง
คือจะเผาก็สัมภาระของเราด้วย
หนักชิบหาย
พวกยาเยอะน้ำหมดอายุ
ยา
เราเราเราเอายาแก้ไอมากินกันก่อนไหม
โอ้ยช่อนี้สวยว่ะสิ
อ๋อฟืนอ๋อฟืนเปียกน้ำเลย
แบกกลับเลย
เดี๋ยวแบกนี่
สวยเขาเรียกอะไรกระโถน
โอ้นี่ถ้าแบกเข้าไปกรุงเทพเนี่ยวางปั๊บคนซื้อทันทีเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่รอดแล้ว ต่อชั่วโมง
ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าเราเหลืออีกประมาณยี่สิบกิโลใช่ไหม
อ่ะใครใครกินอะไรก็กินเหล้าก็กินเหล้า
เที่ยงแล้วระเบิดเป้ พักหนึ่งยก
ใครน้ำไม่ผสมอ่ะขอทำกาแฟหน่อย
หน้าเป้เราอ่ะ
เอาไหมเรามีขวดใหญ่
ช่วย
อะไรครับเอามา
แกะไม่ได้ว่ะทิ้งเลย
ต้องกิน
ทิ้งเลยโอ้โหแกะไม่ได้
มะนาวฝานแล้วก็อมไว้เผื่อใครจะกินกับน้ำพริก
เอาเอามีดเออ เอามีดฟันทางกับแกะขนม
เอาชามของปัจเจกบุคคลมา ใครมาม่า มาม่าหนึ่งอ้าว
น้ำพอป่ะต้มมาม่า
ตอนแรกบอกมาม่า
เขากินกล้วยไปแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่หมู่บ้านดีกว่าไหมสองชั่วโมงไม่ได้
เอายังไงเนี่ย
ยาว
มันยาวไปพี่มันจะหิวเกิน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นแล้ว กิน
สรุปไปแล้วยังมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ขอโทษครับ
ฉุนนั่นเนี่ยโยนข้าวให้อ้นดีกว่า
มาดูเป้เสบียง คนเดียวที่แบกเสบียง เพราะว่าแบ่งชุดกับใครไม่ได้
ใครมีเด็กเป็นปวดหัวตัวร้อนมันจะเอาพาราเด็กให้กิน
นี่อะไร
เตา
มีใครจะต้มน้ำไหม
ต้ม นี่นะ
หม้อต้มมาม่า
ใครกินมาม่า
ผมไม่มีแล้วมั้งมาม่าไม่มีกินแล้ว
เซฟน้ำ
ผมไม่กินให้พี่หน่อยน้ำให้หน่อย
อีกสองชั่วโมงถึงอยู่บ้านน้ำเหลือขนาดไหน
คิดว่าแต่ละคนน้ำน่าจะพอ
กินไหมกินไม่ได้ต้ม
นี่ของใครเนี่ย
ของเรา
ของเรา
กินกินกาแฟครับ
เขาต้มแล้วใครกินมาม่าก็ออกไป
อืม
เราจะมาดูวิธีการขึ้นเป้ เป้มันหนักมาก
ก็เพียกสิ
เป็นไงบ้างนะ
พอขึ้นแล้วนะก็ต้องจัด
รัด hip belt ก่อน ใส่รัดหน้าอก ปรับสาย อึมดีมากเลย
เช็คซีน
วิธีที่ถูก
อ่ะทีนี้เจสซี่กำลังจะสาธิตวิธีการขึ้นเป้นะคะ
เอาเข่าตั้งไว้ก่อน แล้วเป้หนักๆเรายกขึ้นมาวางบนเข่า แล้วสอดแขนเข้าไป มันจะนิ่มนวลกว่าท่าเมื่อกี้ เหมือนเดิมรัด hip belt ก่อน แล้วใส่หน้าอก จบ
ทางคารวะต้นไม้อะไรนะ
ต้นไม้ที่ไม่รู้จัก
เจ้าคือความสวยงามของโลกใบนี้ ข้าจะนำเจ้าไปเผยแพร่ ต่อสายตา ทั่วโลก
หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน
ทิ้งอีกขึ้นนี้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ทิ้งก่อน
อีกยกหนึ่งใช่ไหม
ยกครึ่ง
อีกยกครึ่งอีกประมาณชั่วโมงสองสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงนะ
อยู่ข้างหลังเขาลูกนี้ที่เขาบอก
ถ้าถ้าเราไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้สงสัยเราจะได้อาละวาดกันนะ
เริ่มวีน
เริ่มโกรธชุดหน้า
กินแล้วสบายใจใช่ไหมพี่
ลืมเอาร่มมาฝนตกตกไม่รู้จักพกร่ม ตกลงกล้วยไม้เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ
บีโกเนีย
เอ๊ะ
ที่เฮียถ่ายอ่ะ
เออ
บีโกเนีย
เราก็ว่าใบมันเหมือนบีโกเนียแต่ว่าดอก
เอาเลยครับ
มันลายไง
มีคนเดียวเหรอ ไม่ไม่เอามาแกงต้มอ่ะ
ก้านเล็ก
นิดเดียวพี่ นิดเดียว
มันไม่ใช่อย่างนั้น